สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้ก็จะมาทำนายดวงของชาวราศีพิจิกในช่วงวันที่1ถึง15 ตุลาคมนะคะ ก็ท่านใดที่เกิดราศีพิจิก หรือลัคนาพิจิกก็ลองเข้ามาเช็คดวงดูนะคะ ว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ก็ต้องบอกว่าในช่วงต้นเดือนตุลาคมนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะต้องระวังนะคะ ระวังในเรื่องของ การใช้ชีวิตนะคะ หรือไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ หรือจะ ไปไหนก็คือต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของการทำงานต่างๆ ก็คือต้องรอบคอบให้มากๆ ต้องคิดให้ถี่ถ้วนหรือว่าต้องละเอียดรอบคอบให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าดวงชะตาบอกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยทำอะไรมีโอกาสทำในสิ่งนั้นเนี่ยผิดพลาดนะคะ ถ้าพูดถึงงานเนี่ยก็มีโอกาสที่ทำงานผิดพลาดบ่อยนะคะ หรืองานบางอย่างมันเสียหาย หรือถ้าเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะ มีปัญหาบางอย่างเข้ามาให้ต้องแก้ไขอยู่บ่อยครั้ง หรือชีวิตเนี่ยกว่าจะทำอะไรสำเร็จเนี่ยก็รู้สึกว่ามันต้องมีปัญหามีอุปสรรค หรือมีสิ่งมาคอยบั่นทอนในเรื่องของสภาพจิตใจไม่ให้ก้าวเดินต่อไปนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้นะคะต้องเป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะท้อแท้หรือกำลังใจอ่อนแอหรือหมดเรี่ยวหมดแรงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวราศีพิจิกเนี่ยถ้าท่านคิดจะทำอะไรหรือปรารถนาสิ่งใดคุณต้องมีความอดทน มีความวิริยะอุตสาหะ มีความเพียรให้มากๆในสิ่งนั้นนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงต้นเดือนแห่งความ คือเป็นต้นเดือนแห่ง คือต้องมีความพยายามมากๆ มีความเพียรมากๆนะคะ จึงจะดีนะคะ เพราะว่าดวงคุณเนี่ยทำอะไรมักมีแต่มีปัญหา มีอุปสรรค มีสิ่งมาคอยบั่นทอนให้สภาพจิตใจ รู้สึกว่าท้อถอยนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะมีศัตรูหรือเจอมิตรภาพบางคนหักหลังได้ง่ายๆนะคะ ก็เป็นช่วงที่ทำอะไรจะมีศัตรู มีคนคอยขัดขวาง นะคะ มีคนคอยขัดขวางไม่ให้คุณก้าวหน้าเติบโต นะคะ หรือมีคนคอยขัดขวางไม่ให้คุณทำในสิ่งนั้นๆที่คุณปรารถนานะคะ แล้วก็จะแปลว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะ มีปัญหากับคนรอบข้าง มีปัญหากับคนใกล้ตัว มีปัญหากับคนใกล้ชิดด้วยเช่นกัน ไม่เช่นนั้นจะแปลว่า ของมีค่าหรือของอะไรบางอย่างเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ เสียหายนะคะ เกิดขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของลาภผลต่างๆเนี่ย ของคุณเนี่ยนะคะ ดวงชะตาเนี่ยมีโอกาสที่จะมีลาภผลบางอย่างที่เกิดจาก ความเสียหาย มีลาภผลบางอย่างที่เกิดจากการสูญเสีย นะคะ จะเป็นในลักษณะนี้นะลาภผลในเรื่องของการสูญเสียบางอย่างหมายความว่าเช่นคุณสูญเสียในสิ่งสิ่งหนึ่งไปแต่คุณกลับได้ ลาภผลหรือได้สิ่งตอบแทนบางอย่างจากสิ่งสิ่งนั้นเข้ามาอย่างนี้ก็ได้นะคะ เสียอะไรไปมักได้สิ่งนั้นเข้ามาอย่างนี้ก็ได้จะเป็นในลักษณะนี้นะคะแล้วก็ดวงยังบอกอีกว่า ถ้าเป็นโชคลาภเนี่ยก็ท่านที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงหวยเนี่ยก็ให้ซื้อในเรื่องของเลขหนี้สิน มีหนี้เท่าไหร่ก็ลองเอาไปซื้อดูนะคะเอาเลขท้ายของเลขหนี้สินจำนวนนั้นไปซื้อหวยดูนะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าหรือจะแปลว่าคุณเอาอายุของคนที่เป็นศัตรูกับคุณเนี่ยลองไปเสี่ยงโชคดูนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องการเงินเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเรื่องเงินของคุณเนี่ยนะคะช่วงนี้นะคะดวงการเงินของคุณเนี่ย คุณจะมีรายจ่ายไปกับเพื่อนกับฝูงมีรายจ่ายไปกับพี่น้อง หรือมีรายจ่ายไปกับญาติพี่น้องเกิดขึ้นนะคะจะมีเรื่องให้จ่ายกับเพื่อนฝูงกับมิตรภาพกับการเข้าสังคมนะคะรายจ่ายตรงเนี้ยจะเป็นรายจ่ายที่สิ้นเปลืองมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเข้าสังคมหรือการที่อยู่กับเพื่อนร่วมงานอะไรต่างๆนานาเนี่ยคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายให้มากๆต้องรอบคอบ หรือเป็นไปได้เนี่ยอย่าเข้ากับกลุ่มสังคมมากเกินไปนะคะให้ออกห่างบ้างหรืออยู่คนเดียวบ้างหรือปลีกวิเวกมากจึงจะดีนะคะเพราะดวงบอกว่ามีโอกาสเสียเงินไปกับเพื่อนกับญาติพี่น้อง กับเพื่อนฝูงบางคนจะมีเหตุแม้คุณไม่คิดว่ามันจะเสียแต่มันก็ต้องมีโอกาสที่จะเสียไป นะคะจะเป็นในลักษณะนี้เสียตามธรรมเนียมเวลาเข้าสังคมเนี่ยมันก็ต้องจ่ายตามเขานะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยแล้วก็ การเงินเนี่ยมีโอกาสที่จะมีเรื่องกระสับกระส่ายทางการเงิน การเงินมีโอกาส ผันผวนมีความแปรปรวนมีความไม่แน่นอนในเรื่องของการเงินการทองก็ต้องบอกว่าเรื่องเงินเนี่ยอย่าประมาทในการใช้เงินใช้ทองนะคะมีโอกาสที่จะมีปัญหาทางการเงินเกิดขึ้นได้เพราะการเงินดวงโชว์ว่ามีโอกาสที่จะ กระสับกระส่ายทางการเงินการเงินไม่มั่นคงการเงินไม่คงที่สภาพการเงินเปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลาหรือสภาพการเงินมันขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายจะเป็นในลักษณะนี้ด้วย แล้วก็ต่อมาถ้าพูดถึงเรื่องงานชาวราศีพิจิกเนี่ยนะคะถ้าพูดถึงในเรื่องของงาน มีโอกาสดีๆทางการงานนะคะหรือว่าตัวคุณนั้นเนี่ย จะได้รับโอกาสดีๆบางอย่างเข้ามาทางการงานดวงบอกว่าต้องมีผลประโยชน์บางอย่างที่มันข้องเกี่ยวกับงานที่ทำอยู่นะคะหรือทำงานอะไรเนี่ยคุณจะได้ผลประโยชน์ ได้รับผลตอบแทนที่เป็นที่น่าพึงพอใจนะคะมีโอกาสมีลาภผลบางอย่างในเรื่องของงานมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นที่ทำงานมีโอกาสดีๆทางการงานหรือคุณได้รับอะไรบางอย่างที่มันเป็นความพึงพอใจจากงานที่คุณทำอยู่นะคะหรือมีความสุขในการทำงานเพิ่มขึ้น นะคะแล้วก็การงานเนี่ย ต้องเปลี่ยนแปลงไปในสภาพที่มันดีขึ้นกว่าเดิมทิศทางต้องดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ มีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนหรือปรับปรุงบางอย่างทางการงานแก้ไขอะไรบางอย่างในเรื่องของงานแต่ต้องระวังเรื่องของการทำงานผิดพลาดด้วยเพราะว่า เรื่องงานเนี่ยคุณต้องระวังในเรื่องของศัตรูเกิดขึ้นด้วยมีโอกาสถูกกลั่นแกล้งทางการงานนะคะหรือ งานบางอย่างที่มันต้องทำร่วมกันเนี่ยที่มันต้องเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นทีมเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไม่ได้รับความช่วยเหลือเท่าที่ควรจากเพื่อน เหล่านั้น นะคะ แล้วก็ดวงเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยถึงมีปัญหาเนี่ยมันก็ยังมีข้อดีก็คือต้องมีโอกาสดีๆเข้ามาหาตัวคุณนะคะไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรมันต้องมีข้อดีสักอย่างในเรื่องของงานนั้นๆที่คุณได้รับมอบหมายนะคะต้องมีลาภผลในเรื่องงานแล้วก็มีผลประโยชน์ทางการงานมีผลประโยชน์บางอย่างที่ข้องเกี่ยวกับงานเกิดขึ้นไม่ทางตรงก็ทางอ้อม สุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับกระดูก แล้วก็อุบัติเหตุของแหลมทิ่มตำการผ่าตัดผ่าเจาะกล้ามเนื้ออักเสบสิ่งแปลกปลอมบางอย่างเข้าสู่ร่างกาย นะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่า ถ้าเป็นในเรื่องของความรักคนโสดนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะจะเอาใจโฟกัสในเรื่องของการทำงานมากกว่า นะคะยังไม่ได้นึกถึงในเรื่องของ เรื่องความรักแต่อย่างใดคนโสดต้องมองว่ามีโอกาสมี เจอคนที่เป็นม่ายนะคะเป็นม่ายแต่งงานมาแล้วหย่าร้างมาแล้วเนี่ยเข้ามาพูดคุยหรือไม่เช่นนั้นจะแปลว่าคุณจะเจอเพศตรงข้ามที่เป็นม่าย เพศตรงข้ามที่เป็นม่ายเข้ามา แล้วก็มีเพศตรงข้ามที่เขายังไม่โสดอ่ะ เป็นเพศตรงข้ามที่มีครอบครัวแล้วเข้ามาข้องเกี่ยวกับคุณหรือคุณมีโอกาสตกไปเป็นมือที่2เป็นบ้านที่2เป็นน้อยเขาได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีพิจิกต้องระวังด้วยนะคะในเรื่องราวของความรักก็ยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะคะส่วนคนมีคู่มีโอกาสที่จะมีการวิวาทะกับคู่ครองคนรักไม่ทางตรงก็ทางอ้อมมีเรื่องเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นนะคะก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ